เด้อ บ้านไดมอนด์นะเนี่ยไม่ใช่บ้านตัวเองอยู่โน้น
แล้วดูดิแกว่ง
ขุมทรัพย์ บ้านตัวเองอยู่หลังโน้น
โยกโยกมันเลย
มีความสุขมาก
นั่นดูดูมอง
บ้านตัวเองก็มีนะ
มันโยกเองเลยมันอะ
แล้วก็
โยกโยกโยก
มันโยกเองมันโยก
โยกเอง
มันโยกเอง
มีความสุข
ดูดูความสุขมีการมองด้วยนะว่าเขาจะมาไหม
มาเข้ามาเข้ามา
เร็วเร็วเร็วมองมอง
อ่าไดมอนด์ก็ไม่รู้จะไปทางไหนดี
เออ เดี๋ยวบ้านมันจำบ้านตัวเองไม่ได้แล้วมั้ง
มันจำได้แต่มันไม่รู้จะไปทางไหนมัน
มันรู้ว่าบ้าน
แต่ว่ามันไม่มันมันไม่อยากเข้าไป
มัน เออมันยังไม่อยากเข้าไปมันเลยสบาย
เราเข้าไปดิไปตีกันในกรง
อืมนั่นมันมองอยู่มองอยู่แน่แน่
ไม่ไอไอ้
มามามาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปีนมาหาแล้วปีนมา
ขุมทรัพย์มันไม่ทำหรอกแต่ว่าไอ้ไดมอนด์
ไดมอนด์อ่าจำไหม
ไอ้นี่คนตีนเนี่ย
ทำไม
<laughs> มาเอายังเอายังไง
เปลี่ยนข้างเลยนี้นี่นี่มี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 สายต่อป่ะมีสายขวา
มีมีมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเอายังไงจะเข้าไม่เข้า แน่มันจะบ้านตัวเองออกมา
ไอ้มอนเอียงไว้ตกใจเนี่ย
ไดมอนด์บอกบ้านฉัน
ไอ้มันมองเอียงว่าหลายรอบ
เออบ้านฉันเนี่ย